สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี โดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพของขวัญจากธรรมชาติ
กลับเข้าสู่ Aroka วาไรตี้กันแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วเรื่องของสุขภาพปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บนะคะสำคัญสำคัญเลยนั่นก็อยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานั่นเองละค่ะวันนี้นะคะดิฉันมีแขกรับเชิญมาพูดคุยกับเราด้วยละค่ะสวัสดีค่ะคุณหัวค่ะ
สวัสดี
ค่ะพูดถึงเรื่องของความอ้วนนะคะคุณหัวนี้เคยมีความรู้สึกว่ากังวลใจเกี่ยวกับความอ้วนมั่งไหมคะ
อ๋อไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะคะโอ้สบายสบายชิลๆนะคะน่าจะเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะนะคะวันนี้ค่ะก็อยากจะสอบถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบการใช้ชีวิตค่ะว่าเป็นคนมีรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง
ไม่มีเลย ใช่ อ๋อ ก็อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งกรรมฐานมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไร
อืม
ก็ไปไหว้พระไหว้เจ้า
อืมก็คือจิตใจก็สงบ
ใช่
พอใจสงบกายก็สงบ
ใช่ ใช่
อืมค่ะ
แต่สุขภาพแบบว่าป่วยมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
อือฮึ
พอมารู้จากอาหารเสริมนี่ก็พอทานแล้วก็ดีขึ้นมาตลอดเลย
ค่ะ อืม
การเจ็บหลังอย่างนี้มั่งอะไรมั่งการพูดง่ายๆการอ่อนแอของสุขภาพเนี่ยมันเยอะ
ค่ะ
ก็เลยมารู้จักตัวนี้
ค่ะ
ก็รู้จักทางวิทยุก็เลยจดไม่ทันให้เพื่อนโทร
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนจดให้แล้วก็โทรโทรแล้วก็สั่งมากิน
อืม ค่ะ
ก็ขวดหนึ่งก็รู้ผลนิดนึงแต่ก็คอยกินเรื่อยๆก็ตอนนี้เลยหายเจ็บหายป่วยเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกอย่าง
ค่ะแล้วช่วงที่เราไปหาคุณหมอนะคะที่บอกว่ากระดูกเราแยกนะคะ
ใช่
คุณหมอให้การรักษายังไงบ้างคะ
ก็ให้ยามากิน
อือฮึ
แต่ในยากินแล้วก็รู้สึกไม่ดีก็เลยไม่กินก็เลยหยุดตัวนั้นเลยก็เลยกินเนี่ยอาหารเสริมตัวนี้
อืม อืม ค่ะ
กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจนมันไม่มีอาการอะไรปวดแล้วมันก็ดีแล้วก็ไปเอ็กซเรย์เนี่ยไม่มีเลย
ค่ะ ไปเอกซเรย์อีกครั้งไม่เจอแล้ว
อ่าไม่เจอแล้ว
ก็คือเราก็ทั้งดูแลในเรื่องของการไปหาหมอด้วยต้องพบแพทย์ก่อนอย่างแรกเลยใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะดูเป็นอาหารเสริมที่มารับประทานแล้วอาหารเสริมนี่คือตัดสินใจชั่งใจอะไรยังไงคะ
ใช่ ใช่ ก็พอได้ฟังฟังปั๊บก็เลยตัดสินใจซื้อเลย
<laughs> เราเราเราฟังแล้วเรารู้สึกยังไงว่าเออทำไมถึงมันถึงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็แบบว่าฟังฟังดูนะในวิทยุนะ
ค่ะ
ก็ใครๆฟังแล้วก็มีแต่คนพูดว่าดีดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย
อืม
เอามาซื้อมากิน
ค่ะ
ซื้อมากินแล้วก็ครั้งแรกกินแล้วมันก็ดี
อือฮึ
ก็เลยซื้อกินมาตลอดตลอดจน
อือฮึ
แบบว่าเราตัวเราดีเราก็แนะนำคนฮ่องกง
ค่ะ
ก็นับแนะนำคนฮ่องกงกินลูกศิษย์นะ
ค่ะ
ก็แนะนำให้ว่าเอาไปกินเขาก็กินแล้วโอ้ดีมากเขาบอกดีมากตอนนี้เขาบอกว่าเขาตอนนี้เขาไปเสิร์ฟที่ไหนไต้หวันไต้หวันอะไรไต้หวันเขาบอกว่าไม่มีตัวนี้ขายได้นอกจากเมืองไทย
อืม อือฮึ อืม
นอกจากประเทศไทย
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขาก็พอเขามาเขาก็มาซื้อทีหนึ่งโหลหนึ่งก็แบ่งกันหิ้วไป
ค่ะ
แล้วก็เขากินเขาบอกว่ากินแล้วเหมือนแบบผิวปากเนี้ยแดงไม่ต้องทารุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เหมือนหัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
แบบไม่ต้องทาไม่ไม่เคยใช้รุดนะแต่ก็เมื่อก่อนปากซีดเป็นคนปากซีดอันนี้กินนี่อาหารเสริมเนี่ยโอ้โหใครๆบอกว่าหน้าเต่งตึงมากเลยอะไรเนี่ยผิวพรรณทำไม
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
มันเต่งตึงไม่เหี่ยวเหมือนเมื่อก่อน
เพื่อน ๆ มีแอบอิจฉาไหมคะ?
มี
ไม่อิจฉาได้ไงคะ เห็นอย่างนี้อายุ ห้าสิบสี่ แต่ดูยังไงยังไงก็ดูไม่ถึงเลยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยไปทานอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเนี่ยกินอาหารเสริมขวดนี้นะอย่างนี้นะเอาไปให้เขาดู
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าเออแพงไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าขวดหนึ่งพันห้าพอบอกพันห้าก็บอกช้าหน่อยได้ไหม
ค่ะ อืม <chuckles>
<laughs> แบบว่าเพื่อนๆนะ
ค่ะ
ของธรรมดาเขาก็บอกว่าแพงแต่สำหรับเราเราก็มีคนซื้อให้
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่แพง
อืม <chuckles>
<laughs> ดีมากๆเลย
ค่ะ แล้วพอเราผ่านพ้นช่วงวิกฤตของปัญหาทางด้านสุขภาพ เรื่องของหลังเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่เหมือนกันและยิ่งถ้าหากว่ากระดูกแตก
ใช่ใช่
จริง ๆ ค่าใช้จ่ายมันต้องเอากระดูกแยกค่ะ
ไม่ไม่ใช่ กระดูกแยกอ่า
จริง ๆ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมัน มันประมาณสักเท่าไร ถ้าเกิดรักษาครบคอร์สจริงๆ
ไม่หมอบอกให้ผ่าเลยนะ
ผ่าเลย
ผ่าเลยแต่นี่เรายังไม่อยากจะผ่าเราก็อยากจะเออลองอันนี้ขึ้นมาก่อน
อือฮึ
อาหารเสริมตัวนี้ก่อนกินกินให้ที่สุดก่อนถ้ารู้สึกว่าอย่างอื่นมันก็ชัวร์แล้วไง
ค่ะ
เช่นขาเนี่ยโอ้ปวดขาเดินกันเดินอะไรอย่างเงี้ยมันปวดอะไรอย่างเงี้ยหมอบอกให้ผ่าบอกยังไม่ผ่าหรอกนะก็เลยลองกินนี่พยายามกินไปเยอะหน่อยอย่างเงี้ยจากแก้วสองแก้วอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เพิ่มจนแบบเรากินเข้าไปแล้วก็โอ้กินรู้สึกว่ามันไม่ปวดแล้วไงขั้นแรกนะกินเข้าไปเยอะหน่อยมันไม่ปวดก็กินอีก
อือฮึ
กินให้ที่ที่สุดอ่ะ
ค่ะ
ขวดหนึ่งก็แต่แรกมันก็ได้เดือนหนึ่งนะแต่นี่กินเข้าไปโอ้โหอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์อย่างเงี้ยกินเข้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เด็กอาหารเสริมนี่กินแล้วไม่ไม่ไม่อันตรายกับตัวเรามีแต่เราดีขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็กินไปกินกินแล้วก็เอ๊ะหลังไม่ปวดไม่อะไรเราก็ไปเอ็กซเรย์ใหม่บอกว่าไม่เป็นไรแล้วเอ๊ะไปกินอะไรมาอะไรเงี้ยไปไปกินอาหารอะไรหรือกินยาอะไรพิเศษอย่างเงี้ย
อะฮะ
อ๋อบอกไม่มีหรอกอาจารย์นี่กินน้ำอาหารเสริมนี่
อืม ค่ะ
อาจารย์บอกว่าอาหารเสริมนี่อะไรอ่ะแต่นี้ก็รุ่งอีกวันหนึ่งก็ไปให้เขาดูว่านี่แหละกินแล้วดีบอกเอองี้เอามาลองขวดนึงบ้างดิ
อืม
ก็เลยซื้อไปให้อาจารย์กินเฉยๆนะ เขาบอกเออกินก็ดีเหมือนกันนะแล้วทีนี้ก็บอกว่าไปซื้อที่ไหน
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เขา
ค่ะ
แค่นั้นเอง
เรียกได้ว่าในเรื่องของปัญหาทางด้านสุขภาพเนี่ยเรานิ่งนอนใจไม่ได้เลย ถ้าหากว่าเจอเจอปัญหาเนี่ยนะคะ ก็ต้องรีบไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะดูผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ
ใช่
เพื่อที่จะมาเสริมดูแลในเรื่องของสุขภาพเราเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ค่ะทางรายการ Aroka วาไรตี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหัวเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการค่ะ เมื่อเราให้ความสำคัญกับเรื่องของอาหารการกินแล้วนะคะ ก็อย่าละเลยในเรื่องของสุขภาพด้านอื่น ๆ กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงปัญหาในเรื่องของจิตใจค่ะ ปล่อยวางความเครียดต่างๆ แล้วก็ positive thinking ค่ะ คิดบวกนั่นเอง เพื่อที่จะได้มีทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจพร้อมรับในทุกๆ สถานการณ์นะคะ วันนี้ค่ะ รายการ Aroka วาไรตี้ของเราคงจะต้องบอกลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ